สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถัง
เดินพบจบแดน
จ้า
อี พี ที่สามสิบแปดจ้า
สามสิบแปดแล้วว้าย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 
ใช่ครั้งที่แล้วเราไม่ได้มา แต่ตามไปดูมาแล้วเรียบร้อย
กำลังเจ้มจน
กำลังเจ้มจนก็คือก็ยังอยู่ในช่วงแบบแข่งกันอยู่นี่แหละ
ถูกมันไม่จบง่ายๆหรอก
มันยังไม่
มันมีอีกหลายด่านด้วยเราต้องแบบมีการวางแผนที่ดี
จริง ถูกต้อง
กว่าที่เขาเรียกว่าคนของเราจะฟื้นคืนมาได้อีกเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมาให้กำลังใจกันนะคะว่าสื่อหลายเครื่องของเราจะยังชนะรวดอยู่อีกปะ
ใช่
เออ
ทีมนี้ที่กำลังจะแข่งดูแล้วก็
ดูเป็นตัวแข่งของที่นี่
ใช่
ห้ามประมาทนะทุกคน
จริง
เออ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ค่ะไว้เราก็มี Membership ด้วยนะจ๊ะ สามารถ support เราได้เลยโดยการสมัคร Membership นะ หรือว่าจะกด Super Thanks ก็ได้ค่ะ
ใช่แล้ว
ถ้าอยากดูล่วงหน้าก่อนใครต้อง Member นะจ๊ะ เอ
เออป่ะขอบ
ขอบคุณ วี ที วี
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปจ้า
ตอนที่ สามสิบแปด โรงแรมซิงหัว
สายสืบสืบมาแล้ว ทางฝั่งสื่อไหลเคอร์มีแค่เป้ยเป้ยสุวิสางสือและเจียงหนานหนานที่จะเลื่อนขึ้นเป็นศิษย์สายตรงฝ่ายใน
กลุ่มสื่อไหลเคอร์ฝีซางสือ
ปีนี้ ส่วนเจ้าเด็กน้อยที่ชื่อว่าฮั่วหวีเฮาไม่มีชื่อ
ไปตามสืบสุดฤทธิ์
ไม่มีข้อ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะเป็นจักรพรรดิหกวงแหวนจริง ๆ เป็นไปไม่ได้นะ วันนี้เขาใช้ท่าเดียวล้มพายุหมุนเกล็ดน้ำแข็ง ข้าเองก็สงสัยพลังของเขาเช่นกัน พอคิดดูดีๆ ต่อให้เป็นจักรพรรดิจริงก็คุมทักษะของฝั่งตรงข้ามไม่ได้ จึงเป็นไปได้อย่างเดียววิญญาณยุทธของพวกหวีห้าวต้องเป็นธาตุน้ำแข็งและระดับสูงกว่าด้วย
คิดได้ถูกต้อง แต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ครั้งแรกที่โรงเรียนเซียนหลิงสู้ด้วยหอกพันโจมตีฮั่วอุยเฮายิงลำแสงหนึ่งพุ่งเข้าใส่เฟิงเช่อลำแสงนั้นทำให้การโจมตีของเฟิงเช่อช้าไปชั่วขณะเป็นไปได้ว่าเป็นการโจมตีของสายพลังจิต
นี่ท่านจะบอกว่า
วิญญาณยุทธคู่ฮั่วอุยเฮาอายุอย่างน้อย อย่างมากก็ฝึกได้แค่สี่วงแหวน ด้วยพรสวรรค์เรื่องวิญญาณยุทธคู่ถือว่าโดดเด่นมาก เสียดายที่ยังเด็ก ยังไงพลังเขายังเทียบไม่ได้กับเซี่ยวหงเฉินหรอก
ผู้อาวุโสมาความหมายของท่านคือ หากเราอายุเท่ากัน ข้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เขาเลย
คิดว่าไง
ต่อให้เขามีวิญญาณยุทธคู่ แต่ข้าเป็นทั้งวิญญาจารย์และวิศวกร ถึงแม้เราจะอายุเท่ากัน พลังของเขา ฝึกยังไงก็ไม่อยู่ในระดับเดียวกับข้า
เขามั่นหน้าอยู่นะพี่คนเดียว
ดีมาก
หล่อแต่มั่นก็เหนื่อยนะเนี่ย
ตนเอง การแข่งขันคราวก่อนไต้เย่าเหิงบุตรชายของนายกพยัคฆ์ขาวลงแข่งในฐานะตัวสำรองแต่ครั้งนี้ไม่เห็นหน้าเขาเลย เพราะงั้นข้าจึงเชื่อว่าการแข่งครั้งนี้ที่สื่อไหลเค่อส่งตัวสำรองลงแข่งต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่
อาจารย์เก่ง
เก่งกำลังจะบอกเลย
เหมือนบอสว่าเลยเนี่ยวิเคราะห์เก่ง
วิเคราะห์เก่งแต่เขาวิเคราะห์ถูกนะเราอะไม่รู้
เราก็วิเคราะห์ไปเรื่อยอยู่แล้ว ไม่ถูกวันนี้ก็ถูกวันหน้า
หากสื่อไลเคอร์ส่งแค่ตัวสำรองจริงๆไม่เกรงว่ารอบต่อไปก็คงผ่านด่านโรงเรียนเจิ้งเทียนไม่ได้
อย่างนี้นี่เอง อาจารย์โจ ที่ท่านจะบอกว่าการแข่งขันนัดต่อไปให้ข้าใช้สวยหมิงสับเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งกับแย่อูชิงหัวหน้ากลุ่มของเจิ้งเทียน จากนั้นคนที่เหลือล้อมตีเย่อูฉิง ให้หมดทางสู้ แต่ว่าเวลานั้น ข้าก็ต้องตกอยู่ในวงล้อมของเจิ้งเทียนเหมือนกันนะ
เราจะใช้สายป้องกันที่แข็งที่สุดเปลี่ยนมาเป็นเป้าล่อเพื่อกั้นคนที่แกร่งที่สุดไม่ให้รวมกัน เจ้าแค่อดทนจนกว่าเย่อูฉิงจะแพ้ สื่อไลเคอร์ก็จะได้เปรียบในเรื่องของจำนวนคน
ด้วยพลังป้องกันของรุ่นพี่สุยจะรับการโจมตีของพวกเขาก็คงพอได้อยู่ แต่ก่อนจะได้ใช้กลยุทธ์นี้ต้องจับสู้แบบกลุ่มให้ได้
ถูกต้อง หากจับได้แบบตัวต่อตัวหรือว่าสองสองสาม แบบนั้นแย่แน่ หากการแข่งรอบนี้เราเอาชนะกลุ่มเจิ้งเทียนได้ตัวจริงของเราก็ทยอยกลับมาแล้ว โรงเรียนที่ได้แข่งวันนี้คือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และโรงเรียนเจิ้งเทียน หัวหน้าสองฝ่ายเชิญจับฉลาก
ใช่ กูว่าได้อย่างอื่นแน่เลยอ่ะ
ฉลากของศิษย์พี่ใหญ่จะชี้ว่าจะได้ใช้กลยุทธ์ของอาจารย์โจหรือเปล่า
คนไหนคือเย่อูฉิง โอ้ หล่อจัง
ไม่หล่อจริง
ก็หล่อจริง
หน้าตาก็สู้หวังตงไม่ได้สักนิด
ไปไกลเลย
เย่อูฉิงวิญญาณยุทธใบไม้สีทองวิญญาจารย์สายโจมตีระดับห้าสิบแปด การแข่งครั้งก่อนเขาลงสนามในฐานะตัวจริงแล้ว
มีแต่คนหล่อเนาะทุกคน
ขอให้ทั้งสองฝ่ายกดปุ่มจับฉลาก
อ่ะมึงว่าได้อะไร กูว่าสองสองสามอ่ะ
เว้ย เดี๋ยวเราก็รู้กันนะคะ
ยังไม่เห็นเลยไงสองสองสาม
เร็ว แบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่ม
ต้องมีแบบใหม่
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนเจ้าเทียน
สองสาวๆเห็นไหม
สองสาว
เนี่ย
เพราะยัง
เราก็เป็นคนวิเคราะห์เก่งเหมือนกันเพราะยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวไปแล้วกลุ่มไปแล้ว
เพราะเขาจะต้องส่งราชาวิญญาณลงสนาม
มันจะง่ายได้เข้ากับเราทุกเรื่องไม่ได้หรอก
สามรอบก็กดดันสื่อไหลเคอร์แน่นอนจำไม่ได้แบบลุงเราจะแพ้ใช่ไหมคะ เอาละเด็กๆ
สู้ก่อนลูก
โหดร้ายกับเจ้าเกินไป แต่ในฐานะอาจารย์ข้าไม่อยากยอมแพ้ง่าย
ข้านึกอยู่แล้วด้วยนิสัยของอาจารย์โจจะถอดใจได้ยังไง
ถูกต้อง ถ้าเป็นเต่าหดหัว ก็ไม่ควรเป็นนักเรียนของสื่อไหลเคอร์
เอ
อาจารย์โจ เราจะสู้เต็มที่
ๆเราจะสู้เต็มที่ค่ะดีถือเป็นแบบอย่างที่ดี จงฟังให้ดี รอบแรกสีซานสือเจียงหนานหนานพวกเจ้าลงแข่งเอ้ย
อาจารย์โจก่อนหน้านี้ท่านบอกว่ารุ่นพี่สุยกับพี่ใหญ่ต้องร่วมมือกันถึงจะระเบิดพลังที่แข็งแกร่งได้
ถ้าสู้กับราชาวิญญาณคนเดียว เราใช้กลยุทธ์นั้นก็ได้ แต่เขามีราชาวิญญาณสองคน เราจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน นอกจากหัวหน้ากลุ่มเย่อูฉิงหวีเมิ่งตีวิญญาจารย์สายโจมตีระดับ ห้าสิบสาม
สวยมาก
ถังเสี่ยวเลย
เฮ้ยมีแต่คนหน้าตาดีอ่ะ
วิญญาจารย์สายโจมตีด้วยอาวุธระดับ ห้าสิบสอง สู้แบบ
เขาระดับแบบ
สอง
สูงกว่าเรา
คนนี้ไม่ลงสนามด้วยกันแน่ ไม่ว่าแพ้หรือชนะก็จะเสียแค่คนเดียว
โรงเรียนเจิ้งเทียนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
แข่งขันทั้งสองฝ่ายลงแข่งสนามแรก
มันคือกลยุทธ์เลยเนาะ
หากข้าเป็นหัวหน้าของเจิ้งเทียน ต้องส่งหวี่เมิ่งตีที่มีพลังเป็นอันดับสองลงแข่งสนามแรก ได้แสดงพลังข่มขวัญและยังเก็บไพ่เอาไว้ได้ ว้าว อาจารย์โจท่านวิเคราะห์ถูกเผงโรงเรียนเจิ้งเทียนหวี่เมิ่งตี
ขนตานึกว่าอีดน
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์หรือซานสือส่วนคนนี้เจียงหนานหนาน
หยางอี้ฝานคนนั้นเป็นสายโจมตีว่องไว
เขาดูลึกลับจริง
จะคอยช่วยหวี่เมิ่งตีโจมตี
อาจารย์โจท่านมั่นใจว่าพวกนั้นจะให้หวี่เมิ่งตีเป็นตัวโจมตีเหรอ
มั่นใจเพราะนางมีวิญญาณยุทธที่ดีที่สุดในโลก
ดีที่สุดในโลก
เริ่มการแข่งขัน
สวยสุดๆ ไหนขอดูหน่อยพลังที่ว่าดีที่สุดในโลก เหมือนเทพมาเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเหมือนกำลังคิดอยู่ว่า แต่จำชื่อน้องไม่ได้แล้วเออใช่ทูตสวรรค์
ระดับสุดยอดพลังก่อกำเนิดระดับ ยี่สิบ มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด
มีความ
ต่อสู้สนั่นฟ้าสะเทือนดินเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน
อุ้ย
เทพสมุทรถังซานเผชิญหน้ากับ
ใช่จริงด้วย
เทพฟ้าดินนั่นก็คือทูตสวรรค์เชิญเร่นเสีย
เรื่องเสียนางมีความดูแบบเหมือนคล้ายๆกัน
มันมีความทูตสวรรค์
ก็เลยเป็นที่สุดอยู่
ต้องเจอลูกเราเราไม่หวังตรง เออวิเขาคิดกันนะมึงเอาเล่นเอาดีเขินอยู่เขินอยู่
ดาบคู่ศักดิ์สิทธิ์ กังเขนศักดิ์สิทธิ์พิฆาต
ว้าย
ใจแห่งดาบ
โห
สับเปลี่ยน
แผนนี้ใช้กับพี่ผานไม่ได้ผลความรวดเร็วของเขาราชาวิญญาณเช่นข้าก็สู้ไม่ได้
โดนของตัวเองเหรอโดนตัวเองเหรอ อ้าว ไม่นะไม่
เขาเร็วจะน่ากลัวมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คู่ของเจ้าก็คือข้า
เป็นห่วงไปหมด
นะ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ
ว้าย
โกรธแล้ว
โอ้ยโดนเยอะเลย อุ้ย ว้าว เขาดูอีโว
สายเลือดถูกปลุกนั่นเหรอ
อาจารย์โจ
ทุกปุ๊บ
ท่านรู้เหรอ
เต่าเสวียนหมิงทั่วไปคุณลักษณะเทียบราชามังกรสายฟ้าไม่ได้แต่เขาได้ฉายาดาราคู่ฝ่ายนอกกับเจ้าวิญญาณยุทธย่อมไม่ธรรมดา ข้าเคยอ่านตำราโบราณ วิญญาณยุทธเต่าเสวียนหมิงจะถูกปลุกขึ้นได้ด้วยพิธีกรรมบางอย่าง
ในหมู่เราเจ็ดคนวิญญาณยุทธที่พอจะเทียบกับวิญญาณยุทธของศิษย์น้องเล็กได้ ก็คงเป็นซานสือแล้ว
โอ้ยเขาโกรธมาก
ของเขาถูกปิดผนึกไว้ หากไม่มีแรงกระตุ้นมากพอก็ไม่อาจเปิดผนึกเมื่อกี้อยากช่วยหนานหนานจึงปลดผนึกได้ชั่วคราวศิษย์พี่ใหญ่
ในชั่ว
วิญญาณยุทธของรุ่นพี่สุยคืออะไรกันแน่
จัดไป
จัดไป
อุ้ยไม่เหมือนเป็นเกราะป้องกัน อุ้ยปิวไปเลยอ่ะ
ออกเลยออกสนามไปเลย
อุ้ย
โกรธแล้ว แต่เขาป้องกันเอาไว้ละ
ป้องกันแล้ว
โ
โหดมากจริง
ว้าว
โอ้
อึ้ง
เขาก็ใช่เลย
ถูกต้อง เทียบกับสายเลือดสัตว์เทพของข้าได้
โอ้
สัตว์เทพเสวียนอู
เสียงอู
ทำไมรุ่นพี่สีถึงปลดผนึกเพื่อจะช่วยพี่หนานๆได้นะครับ
เป็นโชคชะตาที่เลวร้าย ดูเหมือนพิธีปลุกสายเลือดเสวียนอูของซานสือ
เหมือนในปรมาจารย์เลยว่ะ
อืม เต่า
ตัวเต่าอะ
อุ้ยกระอักเลือด
อุ้ย ว้าย
พลังที่ระเบิดออกมาของเต่าเซียนหมิงนี่แข็งแกร่งนะแต่วีเมิ่งตีเป็นราชาที่มีวิญญาณทูตสวรรค์ถึงจะสู้สองต่อหนึ่งก็ยังชนะ
อุ้ยอุ้ย
ช่วยเขาได้ไหมนะหรือว่ายังไงดีลูก
เหมือนเขาจะพลังหมดเลย
พรแห่งทูตสวรรค์
ว้าว ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์คงต้องเจอหวังตรงเราจริง
ๆโหตายแล้วมาเป็นรูปเลย วิชัววิชัว
วีเมิ่งตีก็ขึ้นหนึ่งเท่า
พลังเพิ่ม
จะไหวหรือเปล่า
ๆโอ้ย
ไม่ไหวแล้วนะ
สิบอกแล้วไงว่าข้าจะปกป้องเจ้า
โอ้โห
ขอบคุณเอ๋
อย่าเป็นไรนะ
โอ้ยระวังเด้อ
นางจะโจมตีรุนแรงแล้ว
พลังอะไรวันเนี้ย มันเวอร์มาก
นั้นนั้นขอโทษนะแผนนี้ข้าต้านได้แค่สาม
จัดมา
จัดมา
สวนหมิงสันครับ โลดสวนหมิง
โห
พลังแห่งสวนหมิง
วงแหวนหลอมละลาย อานุภาพโจมตีของซานสือบรรลุถึงระดับทักษะหมื่นปีเลย
หมื่นปี
โห
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ผนึกเทพสังหาร
โห อะไรกันวะเนี่ย
คือนี่แบบทุ่มทุ่มสุดอยู่นะ
ตอนนี้แหละ
เคลื่อนที่ผิวตาม
ว้าย ว้ายไปเลยลูก
โอ้ยกระอักเลือดแล้ว
โอ้ยคิดถึงเสี่ยวอูอ่ะไปเลย นะนะ
การส่วนไร้พ่ายในสามวิขอให้นานาเข้าไปชิดใช้ทักษะ
เลิศ
เอาเลย
ออกไหม
เลย ออกแล้ว
โหโหดมากโหดมากโหดมาก
โอ้ยท่านสือ
โอ้ย
ชนะแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
แต่สะบักสะบอมเหลือเกินลูก
โอ้โห เดือดเกินอ่ะ
ผู้ชนะคือโรงเรียนสื่อไหล
อุ้ยชนะใจเป็นซีชนะใจ
ซึ้ง
เขาไม่ได้แบบ เกี้ยวเธอไปวันๆนะทุกคน
เขา
ก็ปกป้อง
ปกป้อง
แค่ติดเล่นไปหน่อย
จากสำนักซ่อนเร้นมี
ดูหยอกเอิญ
น่าเสียดายที่เขาถูกปลุกขึ้นผิดวิธี เพราะอารมณ์โมโหทำให้เปิดผนึกได้ชั่วคราว จึงอยู่แค่ชั่วคราว แต่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานการแข่งขันสนามต่อไปคงลงสู้ไม่ได้แล้ว
จริงหมดพลังเลย
เสียกลับไปพักผ่อน
ค่ะ
โอ้ย
พี่สุยเหมือนจะเจ็บหนักมากเลย สนามแรก
เกลียดว่ะ ยังจะติด
ยังอีก
รอบด้วย
เจนนี่
มีสิทธิ์เริ่มการแข่งก่อนใช่ถูเซียวเซียวสนามนี้ให้พวกเจ้าแข่ง
ว้า
มึงน้อง spoil
น้องบอกว่าได้ แต่กูว่าอีกนิดนึงได้ป่ะ
เมื่อไหร่โต
เออลูกเรายัง
น้องบอกเอาเลยค่ะพี่จิ้นได้ค่ะพี่วอสัน
ลูกเรายังเล็กนะ
ยังเล็กอยู่
พวกเขาเก็บคนแกร่งสุด
เขินว่ะไอ้เหี้ยวพอบอกว่าได้โอเคกูจะใส่ฟิลเตอร์ใหม่ที่ตากู
สองสองไป โอ้ยตื่นเต้นโว้ย
โรงเรียนเจิ้งเทียนโรงเรียนสื่อไหลเคอ
อุ้ยเขาเหมือนมีคันธนูปะ
ใช่
จิ๋ว
โอ้ยจุ้มน้อย
เจ้าเด็กเจียวเซียวรอบที่แล้วยังเป็นจักรพรรดิหกวงแหวน
เอ้ยเขารู้พลังแล้วแน่เลยอ่ะ
เกรงว่าหกวงแหวนแสนปีของเว่อหวีห้าวก็คงเช่นกัน
เรียกโต้หัวเฉินผู้พิทักษ์มา
พะยะค่ะ
ระดับวงแหวนของสมาชิกที่เจิ้งเทียนส่งมาสูงกว่าสมาชิกของสื่อไหลเคอร์อย่างมากสื่อไหลเคอร์มั่นใจได้ยังไง
มั่นใจได้ยังไงนี่
อ๋อยังไงเขาใช้อันนี้แล้วอาวุธโหเลิศจังเลยที่ไออมยิ้มอะไรนั่น
นั่นสุดยอดปืน
โห
สาขาอาวุธวิญญาณของสื่อไหลเคอร์ไม่คิดว่าจะพัฒนาอาวุธโจมตีที่ทรงพลังขนาดนี้ออกมาได้
ว้าวเอา
เอา
แรงอยู่นะ
เออไปยาก
แรงอยู่นะ
แรง
กินคู่กาแฟ
แต่ว่า
พี่ซันสื่อหยุด
แต่ว่ามันไม่น่าเขาอร่อยเท่าไหร่
จริงมันไม่เข้าว่ากี่ทีแล้วไม่เข้าไม่ฟัง
จริง
เธอกินอย่างนี้เธอก็สะบักสะบอมไงเอาไม่เกี่ยวปกป้องเธอ
ปกป้อง
ชนะใจ
เรียกว่าสู้สุดใจเพื่อเธอ
เพื่อเธอใครจะไม่อ่อนอ่อนก็ไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะว่า
เขาแบบ
สุดๆแล้ว
อันติขึ้นมาแม้ชั่วคราวแต่ก็แบบเพื่อปกป้องเธอ
ปลดผนึกได้เพราะว่าเห็นเธอบาดเจ็บ
จริงเธอออกหมอกเปียไม่ได้จริงๆเขาก็รักของเขานะทุกคน
ใช่
หมดแรงที่พี่มี
แต่ก็ยังแบบว่าอะอยู่ข้างหลังอย่างนี้
ได้
อะ
ยังไหว
ยังไหวแล้วส่งสีก็
อยากฟาดว่า
อยากแบบอ้อแอใส่เธอเฉยให้เธอได้ดูแล
จริงแค่ทำเป็นอ่อนแอแต่จริงๆยังไหวอยู่
จริงรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งที่เราเห็นพี่ซันสือกับมังกรฟ้าเขาได้แบบ
คุณเป้ยๆเหรอ
ผนึกกันก็คือ
น่าจะแรงอยู่
น่าจะสะใจอยู่น่าจะเป็นหนึ่งในอะไรที่น่าสะใจอยู่
เป็นไพ่ลับที่ยังเก็บเอาไว้ก่อน
จริงเรารู้สึกว่าทีมเรามีคนที่เป็นคู่กันแล้วแบบพลังส่งเสริมกันเยอะอยู่นะปีนี้
คู่บุญคู่บารมี
ใช่ใช่
อย่างคู่ของที่กำลังจะแข่งต่อเนี่ยก็เซียวๆก็ใช่เบานะรู้สึกว่า
อาจจะมีพลังอะไรใหม่ๆ
เขาก็น่าจะแมทกันอยู่
ต้องมีการค้นหา
ใช่น่าจะต้องลองดูว่าแบบพลังอะไรที่เขาจะเอามาใช้ร่วมกันแล้วมันดันแบบเข้ากันพอดีลงล็อก เนาะ
จริงแต่ชอบมากเลยที่เขาไม่ทิ้งอะไรที่เราคิดถึงในซีซั่นหนึ่งเลย
อืม
ทูตสวรรค์ comeback
ใช่โอ้โห
แบบยิ่งใหญ่
comeback
มาเป็น visual ทรี
แบบ
ดี
เชี่ยเราสวยแบบ
ทรี ดีสวยเนาะ
อีพีที่แล้วก็
สง่าอลังการ
ต้าหมิงเออหมิงใช่ป่ะ อี พี ก่อนๆเออ
อืม
ใช่
มาหมดเลยคนนี้เราคิดถึงเนาะ
ใช่เทพสมุทรใดๆดูกับ
ตอนนั้นที่กูดูกับใครวะดูกับมึงป่ะที่กูบอ
กูด้วยเห
อ้อม
กว่า
รอ
ที่ที่พูดมาสองชื่อเลยแต่แบบ
ใคร
ไม่พูดว่าใครเป็นใครไม่ยอมพูดไม่
ใคร
ต้าห
กล้า
จำ
มิงเออหมิง
พูด
ยังจำไม่ได้เออ
ต้าหมิงคือมังกร
ต้าหมิงคือมังกรเออหมิงคือคิงคอง
ใช่ ใช่
ใช่แต่ว่าแบบว่า รู้สึกว่ามันสนุกอ่ะมันมันมีอะไรที่เราแบบเหมือนเราจะลืมลืมไปแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบ
เนาะเอา comeback กลับมา
remark ให้เราตลอดเลยนะเหมือนแบบเออแบบยังอยากให้คิดถึง
อย่าลืมนะยังมีอยู่
ใช่มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ของตัวละคร
ใช่แม้ว่ามันจะผ่านมาแล้วหมื่นปีมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะแหละแบบ
อืม
อะไรนะจักรวรรดิเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
อืม
มันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนผ่าน
ยุทธจักรเนี่ยมันเออมันก็มีการเปลี่ยนผ่านแบบอาวงอาวุธอะไรมันก็เวอร์วังแต่แบบหลายๆอย่างที่มันยังอยู่ในใจเขาก็ยังใส่ไว้มันน่ารักดีเนาะกิมมิคต่างๆการสู้แบบสองสองสามของซีซั่นหนึ่งก็ไม่มีปะ
ใช่ อืมไม่ไม่มีนะเหมือนเขาจะเป็นกลุ่มซะเป็นส่วนใหญ่เนาะตอนนั้นอืม
เออ ใช่เหมือนเราแต่วางแผนส่งใครอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้แบบเออดูมีกิมมิคที่ดีมันเหมือนแบบ
อืม ใช
การแบบวางแผนกันตั้งแต่หนึ่งเลยว่าแบบจะเอาใครมายังไง
่ ใช่ เนาะ การเข้าประลองมันก็ดูมีอะไรมากขึ้นที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือน challenge นิดนึง
อืม
ที่มันไม่ง่ายขนาดนั้น
จริงไม่ได้นอนมาว่าชนะแน่ๆอันนี้คือได้ลุ้นจริงๆว่าแบบเฮ้ยไม่น่าจะมีการแบบ
ใช่ ใช่ พลิกก็ได
พลิกก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วเพราะว่าแต่ละฝั่งที่เขาเอามาสู้อ่ะมันเก่งหมด
้ เก่งนะเขาเป็นถึงแบบระดับ
ใช่ เก่งหมดเลยอยู่ที่การวางแผนจริงๆเนาะ
จักรพรรดิราชาอะไรแบบนี้ใช่ เนาะว่าจะใช้กลเม็ดอะไรในการแบบเอามาทำให้ตัวเองได้รับชัยชนะ
ใช่ แล้วก็ซีซั่นนี้คือกำลังเล่นกับใจคนดูด้วยเรื่องของการวางแผนของอาจารย์ที่จริงๆก็ยังทิ้งปมไว้
อืม
ใช
ให้เราอยู่ว่าแบบ
่
อาจารย์ควรค่ากับการที่จะ train เด็กๆไหมเพราะว่ามีการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดไปเยอะกับการ
อืมหรือเปล่า
loss หลายๆอย่างก็รู้สึกว่าเออเขาต้อง
อืม
grooming ดูอาจารย์ไปพร้อมกับความรู้สึกคนดูด้วยแหละว่าแบบซีซั่นนี้จะยังสามารถรักษามาตรฐานให้เรารู้สึกอินร่วมไปกับแบบความสัมพันธ์ลึกๆของแบบ
อืม
ตัวเด็กฝั่งอาจารย์ฝั่งโรงเรียนอะไรเงี้ยให้มันแน่นแฟ้นได้เท่ากับตอนซีซั่นหนึ่งที่เราดู
ในฝ่ายอืมกับอาจารย์
อืม
ไหมก็แบบเดี๋ยวมาเราติดตามกันนะคะคิดว่าดีขึ้นเรื่อยๆพยายามที่จะแบบ
จริง
เขาพยายามที่จะแบบเออ
ใช่
ใส่
เคี่ยวเคี่ยวน้ำซุปให้มันงวด
เคี่ยวอยู่เคี่ยวอยู่ก็เดี๋ยวมารอกันแล้วอย่างอีพี่สาวคนของเราก็กำลังฟื้นคืนแล้ว
ใช่
มาดูว่าจะได้กลับเมื่อไหร่คงใกล้มากๆ
กำลังใกล้ เหมือนเหมือนเหมือนพี่ผู้หญิงที่เป็นพลังเกี่ยวกับน้ำแข็งเนาะน่าจะได้กลับมาก่อนน่าจะแบบใกล้แหละที่จะได้กลับมาลง
ใกล้แหละ คิดว่าจบสามสองสองสามอันนี้ก็น่าจะสนามหน้าได้แล้วแหละ
อ่าอาจจะใช่เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าสนามเนี้ยแหละมั้งที่เขายังต้องพยายามยื้อเอาไว้อีกรอรุ่นพี่กลับมา
อืม นะก็มารอติดตามกันนะคะกำลังเข้มข้นเลยเหมือนเดิมนะคะใครอยากดูล่วงหน้าค้างมากเวอร์
คน
วี วี ไอ พี นะจ๊ะ
อืมถูกต้องจ้า
เออเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
ย